อ่ะ วันนี้แบบจัดงานรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าประทับใจในผลงานตัวเองนะคะ แล้วก็อย่างที่เคยพูดไว้ตั้งแต่เริ่ม เปิดตัว PD นะคะว่า กระเทยไทยจะต้องกรี๊ดออกมาเลยค่ะ
ได้ยินไหมบ้าง แฟนนางงามถามว่าแต่บอกว่าจัดงานใหญ่เกินไปไหมคะ
คือเรามี passion เราอยากทำให้มันดีที่สุด
ขอบคุณมาก
แล้วก็จะทำยังไงก็ได้ให้ไม่มองกลับมาแล้วไม่เสียดายว่าที่เคยทำให้มันสุดไปเลย
พี่มอร์ฟีนครับวันนี้เห็นหรือยังฮะว่าผู้จะได้เข้ารอบ เห็นไว้หรือยังฮะ
คือตอนแรกทางทีมงานบอกว่าเราต้องคัด 20 คนเพื่อเข้ารอบ
แสดงว่าวันนี้คัดแล้วใช่ไหมฮะ
ล่าสุดในกระดาษพี่มอร์ฟินมี 30 คนค่ะ
ว้าย
เลือกยากมาก วันนี้ต้องไปทำการบ้านดูคลิปทั้งหมดอีกรอบนะคะ เพื่อที่จะให้แฟร์ที่สุดกับทุกฝ่ายค่ะ น้องๆทุกคนทำแบบโหเดินสับมาก สวยกันเยอะมาก ก็เลยทำใจลำบากนิดนึงค่ะวันนี้ค่ะ
และผลผู้เข้ารอบ5คนสุดท้าย swimming วันนี้เป็นยังไงบ้างฮะคะแนน
ก็จริงๆ คือเป็นสปอนเซอร์ช่วยกันเลือกนะคะ คือสปอนเซอร์เป็นเพื่อน แล้วก็นั่งด้วยกันช่วยกันเลือก ปรากฏว่ารอบแรกขอทางทีมงานว่าขอเพิ่มเป็น 10 คน
อ๋อ
ปรากฏว่าทีมงานบอกว่าคิวไม่ได้ เพราะว่าทุกอย่างเซ็ตไปหมดแล้วแม่อย่าทำอย่างนี้ หนูเซอร์ไพรส์หนูช็อกอะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะ ตอนแรกก็จะ 10 คนเนี่ยคือได้ 5,000 หมดเลย
ว้าว
แต่ว่าวันนี้ก็คือ 5 คนเพราะเขา fix ไว้แล้วเราก็เลือกให้ 5 คนนะคะ ซึ่ง performance ดี รูปร่างดีนะคะ ก็คือ condition ก็คือต้องเดินแล้วแบบ lively แล้วก็รูปร่างต้องเป๊ะประมาณนี้ค่ะ
แสดงว่าพี่ฟรีไม่มีส่วนในการให้คะแนนเลยเป็นหน้าที่ของสปอนเซอร์ล้วน
ถ้าในรอบในส่วนของรางวัลพิเศษพี่มีส่วนด้วยนะคะ แต่ว่าบางอันก็เป็นสปอนเซอร์เลือกเอง 100%แต่ว่าในรอบ final นะคะ 40% คือพี่ฟินพี่เอส 60% คือสปอนเซอร์ ทั้งหมดมีเอกสารชัดเจนสามารถตรวจสอบได้ในเรื่องของการให้รางวัลทุกรางวัล แล้วก็การให้ลำดับทุกลำดับนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าสระบุรีเนี่ยจะไม่แฟร์นะคะ เพราะเราฟินกับพี่เอสจะเลือกแค่ 40% เท่านั้น ที่เหลือคือสปอนเซอร์ล้วนๆค่ะ ผลงานหน้างานล้วนๆเลยค่ะ
ๆพูดถึงน้องนางงามที่วันนี้มีความนั่งรถเข็น น้องไข่มุกนั่งรถเข็นมาเกิดอะไรขึ้น
ใช่ คือตอนแรกน้องไข่มุกก็คือด้วยความที่รีบในวัน gala night วิ่งหลังเวที ปรากฏว่าข้อเท้าแพลงอักเสบแบบรุนแรง ล่าสุดไปหาหมอก็คือหมอห้ามใช้เด็ดขาด 8 วัน ซึ่งวันนี้ก็คือถ้าน้องไข่มุก บังคับตัวเองให้ใช้ final น้องไข่มุกอาจจะไม่ได้เดินเลย ก็เลยเลือกที่จะให้น้องไข่มุกไม่ได้เดิน prelim แต่ว่าได้ออกมาโชว์ตัวเพราะว่าเตรียมชุดเตรียมทุกอย่างไว้แล้ว แล้วก็วัน final ก็จะให้น้องไข่มุกออกมาเดินถ้า ใกล้หาย เพราะว่าวันนี้ ถ้าวัน final จริงๆมันแค่6วัน7วัน แต่ว่าก็จะให้น้องเสี่ยงดูว่าจะสามารถไหมโดยที่เราจะ save น้องมากที่สุดนะคะ แต่วันนี้ก็เราให้น้องเดินไม่ได้จริงๆ เพราะถ้าน้องเดินแล้วก็คือ final น้องอาจจะพลาดโอกาสไปเลย
น้องมีโอกาสได้เข้ารอบเหมือนกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ
น้องมีโอกาสได้เข้ารอบค่ะ แต่ขอพูดตรงนี้ว่าน้องคงไม่มีโอกาสได้มงแล้วค่ะ เพราะว่าไม่สามารถร่วมกิจกรรมได้ทุกกิจกรรมคือถือว่า ทางเราเห็นสปิริตน้องเห็นความตั้งใจน้องที่มีมาโดยตลอดนะคะ แต่เราก็ต้อง ให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรา ต้องยอมรับว่าน้องไข่มุกเนี่ย มีศักยภาพแล้วก็พยายามสู้มากเราพยายามดันน้องไข่มุกที่สุดเหมือนกันในส่วนของกองค่ะ
พี่มอร์ฟีนครับตอนนี้กระแสของแฟนนางงามเป็นที่ฮือฮามากว่า
เหรอคะ
ทำไมแบบสระบุรีจัดยิ่งใหญ่อะไรขนาดนี้นะคะอยากบอกอะไรกับแฟนนางงามบ้างฮะ
อยากบอกว่าทุกคนน่ะที่ดูนางงามเหมือนกับเราอ่ะคงเข้าใจ ว่าอยากมีสักครั้งที่อยากดูแบบโชว์ที่ดีที่สุดของการประกวดนางงาม โดยมีความยุติธรรมที่สุดแฟร์ที่สุด เพลงสนุก กราฟิกดี โชว์ดี นางงามดี นี่คือสิ่งที่ฟินใฝ่ฝันอยากจะดูแล้วฟินก็เลยทำขึ้นมาในเวทีของตัวเองนะคะ ขอให้ทุกคน ชมแล้วก็ เก็บมันไว้ในใจตลอดไปนะคะ ว่าเรามาทำสิ่งนี้เพื่อสร้างตำนานให้กับแกรนด์ไทยด้วยความรักในแกรนด์ไทยและรักในจังหวัดสระบุรีของเราค่ะ
พี่มอร์ฟีนครับแล้วแบบผู้เข้าประกวดของสระบุรีนี่คือพร้อมมงหลายคนมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้ที่ได้รองหรือตำแหน่งต่างๆเนี่ยมีสิทธิ์จะไปคว้ามงในจังหวัดอื่นได้ไหมฮะ
อ๋อ รองอันดับ1ลงไปนะคะ สามารถสมัครและคว้ามงจังหวัดอื่นได้เลย พี่ฟินจะสนับสนุนเต็มที่ด้วยค่ะ
ว้าว แล้วในรอบ final ที่ถึงนี้นะคะพี่มอร์ฟีนมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนนางงามอีกไหมฮะ
จะบอกว่า รอบชุดว่ายน้ำเตรียมดูโชว์ฉ่ำๆวันนี้ว่าสุด
ว้าว
final คือที่สุดกว่านี้อีกหลายเท่าตัวแน่นอนค่ะ รับประกันว่า กระเทยไทยจะยิ่งกว่ากรี๊ดค่ะงานนี้ค่ะ
ล่าสุดมีคนแบบเขียนเรื่องดราม่าการล็อกมงจังหวัดสอเสืออย่างเงี้ยพี่ฟินรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าวีนเลยค่ะ แล้วก็วีนลงเฟซตัวเองเลยค่ะว่าเอาหลักฐานมาเสนอหน้าเลยค่ะ ว่าสระบุรีล็อกมง หรือว่าสระบุรีไม่ยุติธรรม ใครกล้าเชิญเลยค่ะ แล้วถ้าได้ยินอีกครั้งหนึ่งนะคะ รับประกันค่ะเจอกันที่ศาลแล้วบอกเลยว่าดิฉันไม่เคยขึ้นศาลแพ้ใครค่ะบอก
เออ
ชัดเจนค่ะ เป็นผู้หญิงชัดเจนค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าทำมาขนาดนี้สเกลหลัก8หลักขนาดนี้ จะล็อกมงให้ใครอ่ะก็ต้องจ่ายมากกว่า8หลักค่ะ แล้วระดับจังหวัดกล้าจ่ายไหมคะ กล้าจ่ายก็ว่ามาเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
พี่ฟินครับคาดหวังตำแหน่ง PD ยอดเยี่ยมไหมฮะถามตรงๆเลย
แน่นอนว่าทุกคนมาทำงานเนาะเราก็อยากได้คำชื่นชมเนาะอยากได้การยอมรับ หลักๆอ่ะตำแหน่ง PD ยอดเยี่ยมอาจจะไม่ที่ที่สุดของฟรีนนะคะ แต่ที่สุดของฟรีนคือการทำในสิ่งที่เรามี passion แล้วฟรีนเก็บกดมากกับปีที่แล้วที่ผลงานของจังหวัดสระบุรี
เลิศ
ถูกทุกคนปรามาสว่าบ้งห่วย จังหวัดนี้ไม่มีเงินจัดการประกวดดีๆฟรีนจะให้เห็นเลยว่าคนสระบุรีใจดีมากรางวัลสะบัดเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจังหวัดสระบุรีมีคนที่มีศักยภาพที่จะสามารถพัฒนาวงการนางงามให้ ก้าวหน้าและยกระดับวงการนางงามได้เช่นเดียวกันค่ะ เราก็พิสูจน์ให้เห็นด้วยผลงานวันนี้ค่ะ
ยอด
โอเคนะคะ
พูดถึงเรื่องห้องดำเมื่อวันก่อนนะคะเห็นนางงามร้องไห้กันหลายคนมากเลยเขาบอกว่าโหดเกินไปจริงไหมคะ
ค่ะ คือจริงๆร้องไห้นี่ไม่ใช่นางงามร้องไห้คนเดียวนะคะ PD ก็ร้องไห้ด้วยค่ะโหดไหมลูก ไม่โหดค่ะ คือจริงๆอ่ะทุกคนเราต้องการปลดล็อกภายในใจของทุกคนนะคะในสิ่งที่ทุกคนคิดรู้สึก เราไม่ได้กดดันให้น้องร้องไห้ด้วยความเสียใจ แต่บางคนร้องด้วยความตื้นตัน ด้วยความสิ่งที่ตัวเองเจอมาในอดีตอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ได้เป็นการกดดันหรือว่าด่าหรือว่าดุให้น้องร้องนะคะ แต่น้องร้องเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตตัวเองและจะบอกว่าตอนแรกเริ่มงงนะ ว่ามิสแกรนด์สระบุรีหรือรายการไม่หมดหนี้นะคะ เพราะว่าทุกคนก็แบบมีปัญหาชีวิตรุมเร้าคือต้องยอมรับว่าหลาย ๆ คนนะคะ บางคนเป็นเสาหลักของบ้าน บางคนเห็นผู้หญิงบอบบางแบบนี้ที่ออกมาเดินตรงเนี้ยบางคนรับผิดชอบครอบครัวทั้งครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะหลายหลายอย่างเหล่านี้ค่ะที่ทำให้น้องร้องไห้ในวันนั้น คือสิ่งที่ตัวเองเจอมาหรือว่าชีวิตของตัวเองที่บางที เด็กแต่ละคนน่าสงสารมากบางคนนะคะ แต่บางคนก็แบบ ยังไงล่ะ คือช่วยเหลือคนอื่น แต่ภายในใจของตัวเองอะ ทุกข์แล้วก็ไม่มีใครไม่กล้าที่จะเรียกร้องความสนใจจากใคร แต่ว่า ห่วงแต่ความรู้สึกของคนอื่นอะไรประมาณนี้ค่ะที่เป็นเรื่องที่น้องร้องไห้กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริง ๆ แล้วคือฟินต้องการที่จะดูว่าใครที่จะมาสามารถมาทำงานกับเราได้จริง ๆ สุขภาพจิตสุขภาพใจหรือว่าทัศนคติเป็นยังไง ก็ล้วงลึกให้ถึงแก่นเลยก็เลยน้องๆหลายๆคนก็เลยร้องไห้กันประมาณ 80-90% เลยค่ะ
เขาบอกว่ามีข่าวลือว่าปีนี้คือที่พี่ฟรีนจัดปีเดียวก็ปีสุดท้ายจริงไหมคะ
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าสถานการณ์ปีหน้าเป็นยังไงเนาะจริงๆ passion มันไม่มีวันหมดไปหรอก เราชอบดูนางงามอ่ะทุกปีปีนี้เราบอกไม่ดูละปีหน้าเราดูปะ
ดู
ถูกไหมเหมือนกัน มันไม่มีทางหมดไปหรอกค่ะ มันอินมันรักมันอยากทำในสิ่งที่แบบเจ๋งที่ปัง แต่ต้องดูในบริบทสถานการณ์ช่วงนั้นด้วยเนาะว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ แต่หลักๆแล้วอะค่ะ ใจความรักนางงามมันคงเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคนะคะ มีใครคำถามอีกไหมคะ
ฝากให้แฟนๆติดตามรอบ final
อ๋อ ฝากหน่อยค่ะ รอบ final นะคะ ก็คือจะมีคอนเสิร์ตของโตศักดิ์สิทธิ์และสุภาพรแล้วก็อิงฟ้าวราหะนะคะ เป็นมินิคอนเสิร์ตที่จริงๆ ก็คือไม่มินิคงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสระบุรีไม่มีมินิอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่รอบแถลงข่าวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ตอนนี้ยังพอมีบัตรเหลืออยู่บ้างประมาณ 20% นะคะสามารถซื้อได้กับทางเพจหรือว่าซื้อได้ที่หน้างานนะคะ
อืม
ก็หวังว่าทุกคนจะได้ มาชมด้วยกันนะคะ กับสิ่งที่ตั้งใจทำ ผ่านมาได้ทั้ง รอยยิ้ม ทั้งน้ำตา ทั้งอุปสรรคหลากหลาย แต่ดราม่ามากมาย แต่วันนี้มันถึงจุดโค้งสุดท้ายละของการประกวดระดับจังหวัดนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมา ชื่นชมด้วยกันนะคะ ถือว่าเราก็คือหนึ่งในแกรนด์ค่ะ
พี่ฟิล์มครับถามเรื่องมงกุฎปีนี้หน่อยฮะที่เปิดตัวมงกุฎมงกุฎสวยมากแรงบันดาลใจอะไรยังไงอยากให้เล่า
จ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ แรงบันดาลใจของมงกุฎหลัก ๆ เลยค่ะ คือฟินมาทำตรงนี้เพื่อจังหวัดของฟินนะคะ ก็คือยอดมงกุฎมาจากมณฑปยอดมณฑปของพระพุทธบาทค่ะนะคะ แล้วก็ในส่วนของ โครงมงกุฎนะคะ คือราวบันไดพญานาคจากวัดพระพุทธบาทนะคะ แล้วก็มีดอกซึ่งเป็นดอกเข้าพรรษา ซึ่งประเพณีเข้าพรรษาเนี่ยเป็นประเพณีของสระบุรี ซึ่งการตักบาตรดอกเข้าพรรษาเป็นประเพณีการตักบาตรดอกไม้หนึ่งเดียวในโลกที่เราภาคภูมิใจเป็นประเพณีใหญ่ที่สุดนะคะ ในจังหวัดสระบุรี เราก็เลยอยากจะ present ออกมาในรูปแบบของมงกุฎนะคะ ที่ฟินชอบเป็นคนชอบสีสองสีสองโลหะนะคะ ออกมาได้แบบถูกใจประทับใจมากๆ ก็ต้องขอขอบคุณน้องพอพันธ์มากๆด้วยค่ะ
ผู้ชนะก็คือได้มงกุฎไปเลยใช่ไหมฮะ
เอาไปเลยค่ะ
เออเลิศ
นะคะ มีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
พี่วัดมีเอาโทษค่ะขอโทษค่ะต่อ
มีคำถามเพิ่มเติม
พี่วัดมีส่งกำลังใจหรือว่าฝากข้อความใดๆมาไหมคะ
อ๋อพี่วัดจริงๆพี่วัดวางตัวดีนะ ในเรื่องของการติดต่อในส่วนของแบบส่วนเนี้ยค่ะฟินก็จะติดต่ออะไรต่างๆจะไม่ได้ติดต่อโดยตรงกับพี่วัดค่ะ ก็ติดต่อผ่านคุณปูนะคะ ซึ่งเป็นในส่วนของแบบว่าผู้ที่ติดต่อ PD ในกองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็หลักๆก็คือรับรู้ได้ถึงเขาเข้าใจถึงความตั้งใจของเรานะคะฟินรับรู้ได้ว่าพี่วัดแบบว่าหลาย ๆ ครั้งที่เราทำดีเขาก็จะมาคอมเมนต์ชื่นชมอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็คิดว่า ไม่เสียแรงที่ทุ่มเทเนาะกับวันนี้ที่แบบ feedback กลับมาประทับใจมาก แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่วันนี้มาตรงนี้แม้กระทั่งว่าฝนตกจนแทบจะมาไม่ได้ รถติดน้ำท่วมนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะอาจจะไม่ได้มาครบทุกคนเนื่องจากว่าสถานการณ์รุนแรงมากในส่วนของน้ำท่วม
มาก
แต่ว่าชื่นใจมากเลย ยังคงหนาแน่นกันเหมือนเดิมนะพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ มีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะน้องอ้วนมีคำถามไหมคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
หมดแล้ว
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ